สวัสดีค่ะสวัสดีวันอังคารค่ะวันอังคารที่14นะคะตรงกับวันพระเนาะ วันนี้ตรงกับวันพระค่ะอังคารตรงกับวันพระ <laughs> นะคะวันพระก็นะคุณสุก็ทำบุญไปละ <laughs> ทำบุญไปเรียบร้อยค่ะนะคะ มีเรื่องเล่าให้ฟัง ตื่นเช้าขึ้นมาตื่นหนอขึ้นมาปุ๊บ รู้แล้วว่าเป็นวันพระนะคะแต่คุณสุก็คือคุณสุจะมีหน้าที่เยอะใช่ไหมคะก็คือส่งหลานใช่ไหมคะส่งหลานไปโรงเรียนประมาณ7 โมง7 โมงนะคะ เปียกหมดเลย7 โมงคุณสุก็ ดูกระเป๋า ดูตังในย่ามนะคุณสุก็จะมีย่ามนะคะ มีย่ามประจำตำแหน่ง <laughs> มีย่ามประจำตำแหน่งนะคะคุณสุก็เลยดูกระเป๋าในย่าม ปรากฏว่าเหลือตังอยู่170นะคะ เหลือ ไม่รู้ว่าซื้ออะไรบ้างนะเมื่อวาน เหลือตังอยู่170นะพอเหลือ170นะต้องตัดสินใจนะตัดสินใจทำอะไร ระหว่างทำบุญ100หรือว่าให้หลาน70หรือว่าให้หลาน100ทำบุญ70นะคะ เพราะวันสุดจะชำระหนี้ส่งทุกวันพระใช่ไหมคะทุกวันพระเนาะ แล้วเสร็จแล้ว ก็วางตังไว้วาง ไว้เบื้องหน้าของตัวเองนะคะ ก็คิดว่า เอาละ วัดใจตัวเองนะคะหลานก็แต่งตัวไม่เสร็จสักทีเดินไปเดินมา ส่วนคนจะไปวัด ก็คือพี่สาวเนาะเขาเป็นแม่ออกวัดเขาก็ทำกับข้าว เขาจะออกกับข้าวสุก็ออกปัจจัยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ มองไปมาก็เลยตัดสินใจ เอาตัง70โมทนานะยกใส่เหนือเกล้า <laughs> ยกใส่หัวสาธุสาธุ เอาไปให้พี่สาวนะคะทำบุญแล้วเสร็จแล้ว100ให้หลานดูสินะคะ คุณสุมานึกถึงคำสอนของ พระศาสดาเราใช่ไหมฮะ <coughs> พระศาสดาท่านสอนบอกว่ามีเงินถ้าเรามีทรัพย์นะคะมีทรัพย์มีปัจจัย เราแบ่งแบบไหนคะนะคะ เราก็แบ่งไว้ก็คือหนึ่งก็คือฝังดินใช่ไหมฝังดินก็คือการทำบุญไว้เบื้องหน้านะคะเบื้องหน้านะคะฝัง <laughs> หนูก็เลยว่า นะ ทำบุญ70นะคะแล้วก็สงเคราะห์ญาติใช่ไหมสงเคราะห์ญาติก็คือตอบแทนบุญคุณใช่ไหมตอบแทนบุญคุณนะ คือก็เลยให้หลาน100บอกว่า คุณย่าไม่มีแบงค์ย่อยหนูมีถอนไหมก็บอกว่าไม่ <laughs> ปกติคือหลานเขาจะใช้วันละ60ใช่ไหมคะเขาอยู่ม.2 คุณสุเลยว่าหนูทอนตังค์ไหมย่า40เขาบอกไม่มีตังค์ทอน สรุปแล้วเราต้องให้100นะตอนเย็นต้องรอทวงนะถึง ถ้าเกิดไม่ทวงไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้คืนนะคะ100หายปุ๊บเลยนะคะประมาณนี้ค่ะ คือเล่าสู่กันฟัง ว่า เราให้คือเราให้เบื้องหน้าคือเบื้องหน้าคือบุตรหลานเราก่อน <laughs> บุตรหลานเราก่อนเพราะว่าเขาต้องไปเรียนหนังสือนะคะคุณสุก็เลยให้เขา100 <laughs> ทำบุญ70 <laughs> หมดตัวฮะตอนนี้จะขับไปส่งหลานอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้นะคะแวะไม่ได้ไม่มีสักบาท <laughs> โอ้ยตลกนะคะบางทีก็นะคนเรานี่บางทีก็บอกนะปากพูดบอกว่ารักตัวเองรักตัวเองนะคะ ปากเนี่ยพูดว่าโอ้ยฉันรักตัวเองนะรักตัวเองแต่ตื่นนอนขึ้นมาทำอะไรคะนึกถึงคนอื่นค่ะ หลานตื่นหรือยังหลานมีอะไรกินไหมนะคะนะถ้าคนมีสามีก็ สามีเรามีอะไร ทำอะไรให้สามียังทำข้าวสามีนะถ้ามีภรรยาก็นึกถึงภรรยานะถ้ามีลูกก็นึกถึงลูกนะเขาบอกว่าแล้วปากก็บอกว่ารักตัวเอง <laughs> ตื่นนอนก็นะก็ทำให้แค่คนอื่นนะคะแต่คุณสุก็จะ ทำบุญนะคะทำบุญให้ตัวเองก็คือ คุณสุก็จะแบ่งปัน คือแบ่งปันให้ตัวเองแต่กำหนดลมหายใจก็คือการรู้หนอกัน ก็คือการภาวนาคุณสุก็จะทำให้เป็นนิจอยู่แล้วคือให้เคยชินนะคะ คือการภาวนาก็คือการรู้เท่าทันอารมณ์ของเราเองนะคะแล้วก็ติดผ้าเบรกไว้ก็คือเบรก <laughs> ในสิ่งที่ไม่ดีนะก็ทำในสิ่งที่ดีนะคะโอเคประมาณนี้นะคะ ให้รู้เท่าทันอารมณ์นะอารมณ์ในที่นี้คือโลภคือโลภคือโลภโกรธหลงใช่ไหมคะ ถ้ามันเข้ามานะคือจะโกรธใครเข้ามาก็เบาเบา <laughs> ติดผ้าเบรกไว้เบาเบาเบาไม่โกรธนะไม่ด่านะไม่ว่านะอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้แหละฮะก็พยายามวันนี้วันพระก็เกริ่นด้วยธรรมะหน่อยนะคะ ก็ เขา ครึ่งคลิปแรกก็ <coughs> ไปธรรมะก่อนนะคะไปธรรมะก่อน ก็อย่าเพิ่ง ไปขายของโดยตรงแล้วก็พูดเรื่องธรรมะ ให้ คือให้มันตรงวันคือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะวันนี้คุณใส่เสื้อน้องหญิงออกตังค์ให้คุณน้าหน่อยลูก ออกตังค์ให้แม่เลยลูก ตังค่าไอ้ ค่า เท่าไหร่อะคะ เอาละมุนมาเอากับ พี่ก่อนก็ได้ค่ะ พี่แดงไปวัดวันนี้วันพระ จะ <laughs> พอดีน้องสาวคนสวยเขามาเจ็บค่าคนตาย <laughs> น้องสาวคนสวยค่ะ หัวหน้าชุมชนนะคะน่ารักน่ารัก โอเคตอนนี้เราก็มาคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะ <laughs> พูดไปเยอะแล้วนอกเรื่องนะคะคุณสุก็ยังใส่หุ่นเป็นผ้าถุงผืนเดิมนะคะก็ผ้าหุ่นตัวนี้ก็คือไทยลื้อปักนะคะคุณสุเพราะว่าเขาสวยคุณสุก็เลยใส่ไว้เลย <laughs> นะคะใส่ไว้เลยคือเขาเข้ากับตัวขาวตัวนี้พอดีลูกค้ายังไม่ได้ส่งที่อยู่มาแต่โอนตังมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือได้ตังแล้วเราก็ใจเย็นๆร่มๆไปเลย <laughs> เพราะว่าเราได้เงินแล้วเนาะ <laughs> ส่งตอนไหนอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาคือคุณสุก็ขอที่อยู่เขาแต่เขายังไม่ส่งมาคุณสุก็เลยนะใส่หุ่นไว้นะคะส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณสุขยับหุ่นตัวนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวต่อดอกใช่ไหมคะ อันนี้เป็นผ้าถุง ป้ายตัวนี้ลายตะหล่องตัวนี้เขามีหลายสีเป็นสีลุงนะคะเป็นสีลุงเราก็ใส่เสื้อตัวไหนก็ได้สบายสบายนะคะส่วนตัวนี้ก็คุณสุลงอะไรคะ ลง YouTube ไว้แล้วหรือไม่ก็ลง Facebook ไว้แล้วนะคะในตัวดอกนะคะคุณสุก็มันน่าจะเป็นดอกทานตะวันใช่ไหมคะเป็นดอกใหญ่ๆนะคะดอกเดียวกันกับที่คุณสุใส่เมื่อวานนี้คุณสุเจ็บคอนะคะเจ็บคอได้สวยเดี๋ยววันนี้ก็จะสอยซับแล้วก็ปรับผ้านุ่มนะคะส่วนแขนนี่นะคะ ส่วนแขนนี่ก็คือคุณสุจะไม่ทำอะไรต่อแต่เป็นแขนสี่ส่วนแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะดอกเขาสวยถ้าเราทำแล้วมันจะทำให้ดอกเขาไม่สวยขึ้นนะคะตอนนี้คือเราโชว์ดอกเห็นไหมคะการจบของชายเขาเวลาเขาเสี้ยเขาจะสวยแล้วนะคะ คือบางครั้งการทำมากๆนะ ทำเยอะๆหรือว่าประดับเขาเยอะๆคือไม่ใช่ว่าจะสวยนะคะคืออย่างคุณสุใส่ก็ไม่ต้องทำอะไรจบที่ดอกมันแล้วคือตัวดอกเขาสวยนะคะพอดอกเขาสวยแล้วก็คือมันโอคือเราโชว์ดอกแล้วนะคะคืออย่างอื่นอย่าไปทำแต่บางลายโอเคเราเพิ่มแขนเพิ่มอะไรได้นะคะบางลายก็จบในตัวเขาก็จะสวยฝ่านะคะเนาะ อันนี้ก็พูดกันแบบคนชอบถักนะคะก็คือ การวิเคราะห์ลายออกมานะคะส่วนตัวดอกลายกังหันเนี่ยนะคะคุณสุถึงต่อแขนลงมานะคะตัวนี้ก็สุเจ็บคอเหมือนตัวเขาก็คือเป็นเกล็ดรอบคล้ายๆกังหันของเขาเนี่ยนะคะก็คือให้มัน balance กับตัวเสี้ยนะคะส่วนแขนนี่คุณสุก็ ทำเป็น ชายออกมาสวยๆเป็นกระดิ่งออกมาสวยๆใช่ไหมคะก็คือบางลายคือเราทำได้แต่บางลายคือมันก็ไม่ควรทำนะคะ ตัวนี้เป็นแขนสี่ส่วนนะคะก็ใส่เข้าไปคือนางก็จะสวยหวานขึ้นมานะคะถ้าจบในตัวเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ตัวนี้เขาจบเขาจะมีช่องเขาเห็นไหมคะหยักๆโค้งๆเขาสวยดีนะคะแต่ตัวนี้เขาก็จะดูหรูดูคือไปงานที่หรูๆได้เลยนะคะเป็นเจ้าภาพ คือเจ้าภาพใหญ่ๆใส่ได้เลยนะคะ คือสวยมากนะคะสวยมากนะคะแล้วเป็นแขนสี่ส่วนก็คือแขนสี่ส่วนก็คือแขนเท่ากับแขนเรา <laughs> ก็คืออาจอย่างคุณสุใส่อย่างนี้นะคะแต่มันตัวใหญ่สำหรับคุณสุใช่ไหมคะแต่ถ้าเล็กลงมันน่าจะสวยนะคะแต่สำหรับเจ้าของเสื้อเขาคงจะสวยมากนะคะ พูดถึงเนาะ <laughs> คงจะสวยมากนะคะส่วนคอเข้าไปนี่จะสวยมากนะคะคอเขาจะเป็นเหมือนตัวยูอะไรประมาณนี้นะคะคือคล้ายตัวยูประมาณนี้นะคะก็จะออกมาสวยนะคะ งานตัวนี้สวยมากนะคะสวยมากไปเป็นเจ้าภาพใหญ่ๆได้แล้วก็ปักดอกไม้ถือว่าเราเป็นเจ้าภาพใช่ไหมฮะคือเขาก็จะมีให้เราปักดอกไม้นะคะพอปักดอกไม้ตรงนี้นะใส่กับเสื้อตัวนี้โอ้โหคุณสุคิดว่านะเสื้อตัวละหมื่นหมื่นยังแพ้ <laughs> ยังแพ้นะคุณสุคิดอย่างนั้นนะสำหรับคุณสุนะคะ มันคุ้มมากนะคะมันคุ้มมากกับคนที่จ่ายนะคะกับคนที่ จ้างคุณสุถัก <laughs> ที่จ้างคุณสุถักคุณสุคิดว่าคุ้มมากนะสำหรับตัวคุณสุนะคะสำหรับตัวคุณสุนะคะ ดูสิคะจะสวยแค่ไหนดูหนังนะคะสวยมากนะคะสวยมากสุคิดว่าสวยมากสำหรับคุณสุคิดนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงก็ขอคลิปที่2นะคะโอเค